เพื่อนน้องเพิ่นก็ตั้งวงกบแล้วก็ก่อเป็นที่ห้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ค่อนข้างว่าโอ้รวดเร็วทันใจเนาะ อ่ามีมีทางเอียงในตาบ่ด้วยเอียงนี่นะ
มันยังมัน ได้
โอ้
เด้
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเด้อเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้สาวมุกดาวันก็ได้เดินทางมาหาทางครอบครัวน้องอุทัยเพิ่นคือเก่าพ่อแม่เนาะ โดยก็คือทางเฮาก็มาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็คือทางสาวมุกดาวันก็หาก็มาฮอดจอดถึงเนาะ อ่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสมุกดาวันกับสิพาเขาไปหาทางน้องอุทัยกันเด้อเด้อบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่หรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยไปเบิ่งไปโซนน้ำกันเด้อเด้อ โดยพ่อแม่พี่น้องคือตอนนี้สมุกดาวันก็ สิเข้าไปหาทางครอบครัวน้องอุทัยเนาะบ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นอยู่หรือบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันหาเม็ดปลายนะหา
อ่า
ตัวในออกมาเจ็ด
โธ่
ตัวตัวห้าโมงเลย
อ่ามากับพอดีเพิ่นอะนะ
เอาอันนั้นเห็นนอนแปด
กอยปูน
แปดสิบห้าแหละแปดสิบห้าไปแล้วมาแล้วมัน
สำบายดีเด้อไอ้สร้าง
สวัสดี
<laughs> โอ้มาวันนี้ก็ค่อนข้างมาไวเนาะหาบ้านน้องอุทัยเพิ่นนี่ อ่าโต กอยปูนก่อแล้วนี่เนาะ
เดี๋ยวนี้นะ มันมันครบกันแล้วแหละ
อืม
เป็นแปดสิบห้านั่นบอก
โอ้พ่อตู้สำบายดีเด้อเฮ็ดหยังอะน่ะ
เออเอาตามเอาตามนั่นเอาตามตัวนั่นแหละ
เอ อ ฮ่า
ตัวยาวตัวยาวเลยเก้าเมตรสามสิบเนี่ยเจ็ดแทนแล้วโอเค ตัวตัว
ป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาบาดนี้กะ
ขอบข้างเขาได้ขอบข้างเขาได้ตัวทอนทอนละสี่เมตรนะเออสี่ทอน
ขึ้นโครงหลังคาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะตั้งวงกบเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะค่อนข้างว่ารวดเร็วทันใจป้าทู
นอนแต่มาเป็นโค้งไม้เด้
หลังใหญ่คักกะลีอันนี้ น้องอุทัยได้สับประตู
ไป
ไปหาเฮ็ด
กับแม่มัน เอาแล้วก็ไม้นั่น้ไม้
โอ โดยโดย
ไม้สลาดไม้สลาดครับ
ทางน้องเพิ่นกะบ่อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยเอาสีแดงเด้อ
โดย ก็คือทางน้องเพิ่นก็ไปหาเฮ็ดเนาะไปแต่เช้าพุ่น ฮ่ากะบ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวมุกตะวันก็สิพาเบิ่งอ่าเฮือนก็ได้เนาะเดี๋ยวอ่าเบิ่งเฮือนเอาพ่อแม่พี่น้องเลยโดย อ่าก็ถือว่าทางอ้ายสร้างเพิ่นก็เฮ็ดรวดเร็วทันใจอีหลีเนาะเนาะ เด้อ อืม สบายดีเด้อทางไอ้สร้าง
โดยสบายดี
เอาไอ้สร้างเอาขนมมาให้
โดยขอบใจขอบใจ
โดย โดยกินน้ำกันเนาะเพราะว่า
โดย
เพิ่นยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงใช่ไหมจ๊ะบ่อ้าย
ยัง
อืมโดยโดยโดย อ่า แล้วไวอีหลีเนาะไอ้เนาะก่อไวอีหลี อ่าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อขอขึ้นได้เด้อเนาะ
วันไปไหน
อันใดพ่อตู้
วัน
วานนี้ วานนี้ลูกอยู่เฮือนเฮ็ดเวียกอยู่เฮือน
ให้บอกได้
โอ้ยลูกบ่ได้หาเฮ็ดปวก อันนั้นบ่ฮู้ว่าอันนะ โอ้เพิ่นคือบ่เฮ็ดห้องใหญ่เลยนี่พ่อตู้
บ่ ห้อง
โอ้
ห้องห้องยาเลย
ห้องหยังนะ
ห้องยา ห้องยานี่ ห้องป้า
ห้องพระ
เออ
โอ้ บ่บ่เข้าใจประตู โอ้เฉพาะจังว่าเพิ่นคือเฮ็ดอันขันอันยังเดือหอมน้อยๆเนาะโอ้อันนี้เพิ่นจะเฮ็ดห้องพระเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เสือจะเข้าใจประตูเว้าเนาะ อันนี้ห้องนอนประตูได้นี่เนาะ อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห้องก็ถือว่าใหญ่เติบเนาะ อืม มื้อนี้คือเห็นไอ้สร้างสามคนมื้อนี้ สงสัยมาบ่เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทางเฮาสิเบิ่งทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะ โอ้ ไวอีหลี
เป็นหยัง
อืม เพื่อนน้องเพิ่นก็ตั้งวงกบแล้วก็ก่อเป็นที่ห้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ค่อนข้างว่าโอ้รวดเร็วทันใจเนาะเดี๋ยวทางสมุกตะวันก็สิพาไปเบิ่งทางอา ทางข้างเนาะโดย อึ๊บ เสียงไก่กระต่ายเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ไก่จะไข่ <laughs> ห้องน้ำเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เอาท่อมาใส่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังเป็นหลุมอยู่ อ่าโต นี่ก็จะเป็น น้ำเพิ่น อันนี้ค่ะจะเป็นนานาห้องน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขันน่าจะขันเป็นสองห้องเนาะเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นเทคาน อือโต ใครในแต่ว่ามื้อนี้แดดบ่อยากร้อนปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอยากมีแดดมีบดแน่ กะทางอ้ายสร้างเพิ่นก็คือสิไคแน่เนาะมื้อนี้ ฮ่าตะ ก็ถือว่าอ้ายเพิ่นเฮ็ดแล้วไวอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้ามามื้อนั้นก็โอ้ยัง บ่ทันได้สำนี้ซ้ำเนาะหากะเทคานมื้อน่ะ บ่ได้มาหาน้องเพิ่นก็สองมื้อ มามื้อนี้ก็ถือว่าโอ้ ว่องไวอีหลี <laughs> ก็ถือว่ารวดเร็วเนาะทางอ้ายสร้างเพิ่นก็โอ้คันว่าเฮ็ดเวียกแบบอ่าบ่ได้มาครบทีมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาบางมื้อก็สองบางมื้อก็สามบางมื้อก็สี่เนาะ ทางสมกตะวันก็ส้นทบแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องไอ้แดด <laughs> ฮ่าเด้อ เฮาก็เสียดายเนาะมาก็บ่ทันน้องอุทัยเพิ่นทุกคนเลย น้องเพิ่นก็ไปหาเฮ็ดแต่เช้าๆ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยว เฮาอัปเดตเฮือนให้เบิ่งก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้โต ก็ถือว่าโครงไม้โครงหลังคาก็ถือว่าแน่นหนาดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งจากรูปร่างแล้วก็แล้วเนาะก็ทรงแน่นหนาดีเนาะไม้ก็เป็นไม้ดีไม้แก่น เทคานตั้งวงกบเรียบร้อยเนาะ <laughs> อืม
ไปไหน
มันนะ
มาตันทางรถเข็น อ้าวตู้อ้ายเขาเห็นแล้วบัด โค้งไปทางไหนบัดนี้เนาะ อืม อ้าวตู้ อ้าวไก่กระตากอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซอยกันบึบบับบึบบับบึบบับเนาะพ่อแม่พี่น้องทางอ้ายสร้างเพิ่นก็โอ้ ไวขนาดเลยเนาะสร้างอ่า ทางอ้ายสร้างเพิ่นค่อนข้างว่าไปเฮ็ดเรือนหลังไรก็ไวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซอยกันสามัคคีกันแบบ โอ้ปองไวอีหลี เพื่อนน้องอุทัยก็ก่อออกมาบัดนี้ก็ป้าซ้ำอีกหลังหนึ่งก็ว่าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห้องใหญ่แฮงเนาะ ใส่กับเพื่อนใหญ่ก็โอ้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอึ้งตึงอยู่เนาะ บากใหญ่ๆเลย อันนั้นอาจจะเป็นห้องนอนพ่อตู้กับแม่ตู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นสิเฮ็ดห้องน้ำกับห้องครัวห้องครัวน่าจะอยู่ห้องนี้เนาะห้องน้ำก็จะเป็นห้องนั้นห้องน้ำก็เฮ็ดเป็นสองห้องพ่อแม่อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเออเด้อ ไม่เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าไม้โคงไม้โคงอ่านี่เฮาก็ถือว่าโอ้ มีแต่ไม้งามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แน่นหนาดีคักอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่นี่เพิ่นก็สิก่อก่อนขึ้นโครงหลังคาเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดไป แต่ละอ่ะขั้นตอนเนาะสงสัย ตอนนี้สังกะสียังบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ก่อก่อน เสียงไก่ก็กระตากกระตากอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะไก่จะไข่บ่เนาะไก่เฮือนน้องอุทัยนี่ <laughs> ฮ่าเด้อ ทางมื้อนี้ก็ทางประตูเพิ่นก็อยู่เฮือนผู้เดียวทุกคนเอ้ยเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นบ่อยู่ ก็จะเป็นวงกบเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าพอดีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าน้องหลาเข้ามาพอดีเลยพุ่น อ่าโธ่ ไปเบิ่งก่อนนะมีข่าวดีอยู่บ่นี่เนาะ
เอาเขาโฮมมุก บ่เนี่ยเขาดีแล้ว
ได้อยู่บ่น้องอุทัยมาแต่หาเห็ดปวกนี่เนาะ
ได้อยู่ลูกเอ้ย
โอ้ สบายดีเด้อทั้งน้องอุทัยและก็แม่ตู้เพิ่นเนาะ
โอ้
มามีเมื่อยโดยโดยโดยแม่
สบายดีลูก
ไปได้บ่น้องละ อ่ะไปไปอ่ะสิสุกล้างให้ อึ๊บ
โอ้
ได้บ่
อ่ะอ่ะอ่ะ ล่มได้ละ
โอ้ยอยากต้อนในแม่ตู้
ล่มได้ละ
ได้บ่
เดี๋ยวจะอยู่บิด แล้วบัด
ไปหาแต่เช้าคุณบ่นะแม่
โดย
โอ้ให้เบิ่งดูค่ะ
อ้าวคุณดังไพ่ บ่นะ
ถ้าสิไปปอก
เด้
เขาลืม
บ้ามีมีทางอีหยังในตาบ่ด้วยอีหยังนี่นะ
มันยุ่งมันยังมัน ตา
โอ้
เด้
อันนี้เป็นตามีตู้เว้ย
เด้ เห็นตาพ่อมมัน
อืมเห็ดปวกได้อยู่ค่ะบ่หลายดอกปานใดเนาะแม่เนาะ
โอ้ยถ้าพอมีได้กำลังละตีเพื่อก็เอาไห้ซะชงสำดอกนะ
อืมอันนี้ฮะ โอ
โดย
้
ไปน้ำกันนั่นแหละไปไปปอกเพิ่งพูนละ
โดย โอ้
วอกวอกวอก โอ้ย
ป้ามาฮอดกระป๋อแล้วบ่นะน้องล่ะ
บอกได้แล้วลูกเอ้ยบ่มีแนวกินในทาง
โอ้ เฮ็ดกับข้าวเที่ยงเลยเนาะ
เดิน
โดย
<laughs> เลี้ยงตาบ่นี่นะ
น้ำใช่ละ
สาม
โอ้
ทานได้มีอยู่หัก เพิ่นทุกคนพาออกจากมา
โอ
เรียน้ไอ้บุญเพิ่นมาว่ะ
มันโทร
โอ้ทางไอ้บุญเพิ่นสิเข้ามาบ่
เขาโทรเขา
เรานั้น
อืมก็เลย
ไม่
บ่โทรว่าเพิ่นสิมา
มือ
โอ้ส่งสังกะสี
อืม
อืมโดยโดยโดยดีใจนำเด้อพ่อตู้เด้อเพื่อนกาหลังใหญ่เนาะบัดนี้ใหญ่แฮงอีหลี <laughs> น้องอุทัยไปแต่เช้าพุ่นได้กินข้าวอยู่บ่นี่น้องน่ะ
ยังบ่ได้กิน
ยัง
ป้าโธ่
ข้าวเลย ใช่ละถุงยาง
ตอนนี้ก็จนเที่ยงแล้วเนาะ <laughs>
โอ้โห
แม่
เมื่อยว่ะ
มื้อแลงเราสิออกไปซื้อเฝอดู
เออไม่ได้จะไปลูก
บอกแล้ว ต้มพร้อม
ปอกก่อนแกงก่อน
ซื้ออยู่ไสน่ะไกลบ่
โอ้เขียดตัวหนึ่งได้
ได้ทางหลักสิบสอง
อืม
แม่ทางเวบรรทัดทางเว
โอ้โอ้โอ้โดย
เอ้า เขียดนี่
ของกินเนี่ยมันมี
บ่มีแล้วเนาะ
<laughs>
ว้าว
ก็ยงแม่ว่าจำนี่
โอ้ไม่เขากินหมดบ่
เหมือน
เขากินหมดเลย เขาบ่หาในถอก
บอกสารพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เกียดบ้างไง
นี่
เขียดตัวนี้นะ
อืม มีแต่สารเบิดเลยบ่น้องล่ะ
แม่นกับตาว
กับตาวเนาะโอ้
ตาวก็เหนียวเหนียว
ย่าเพิ่นได้เพิ่นเห็น
เบิ่งเด้อ โอ้
ออกมาแล้วก็มาเลยได้นี่
เมื่อวานนี่ก็ไปบ่แม่
บ้านนี้นะอุทัยไปผู้เดียว
โอ้ได้บ่เมื่อวานนี่เบิ่งแต่ในคลิปป้าคือหลายแท้จนว่าได้ฮอดครึ่งกระตา
อืม มันหนาวันนี้คำนี้เนี่ยดูเอ้ยน้อยเท่านี้วันนี้โอ้ยบ่ได้หลายเท่านี้
แม่นบ่ เอาแต่ โอ้ เบิ่งในคลิปป้าว่ะ
อืม
เห็นตอนซุเพิ่นเอาเฮ็ดน่ะคือเป็นตาคักแท้ว่ะ
อันนี้แหละ
ได้มันเนาะ
อืม แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าตู้ ทั้งหวายทั้งสารทั้งตาว อืมเฮ็ดเผิ่งก็ออกเนาะนี่เนาะแม่
เพิ่งชงดอกบ่
อืมพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยดอกเดียวนั่นแหละนางละตีได้ก็พอมีเอาบ่เอาดอกแม่เอ้ยว่าให้เจ้าเอามากินซะว่ะ
อืม ไปนำกันบ่
โดย
โอ
ให้เจ้าไปเอามากินซะว่ะ
้ เฮ็ดปัวอย่าห่วงนะเนาะแม่เนาะ
โอ้ยเห็ดปวกก็มันเหี่ยวแล้วมันแดด คือเฮานี่แล้วลูกเอ้ย
<laughs> เออก็บ่ติแล้วเนาะแดดแดด
เฮาก็ยังแดดยังฮ้อนเนาะ
ฝนก็บ่ตก <laughs> โดย
เฮาก็ฮ้อนก็แดดคือกัน
มาถามหาพ่อตู้อ้าทางแม่ตู้กับน้องเพิ่นไปไสอะไปหาเฮ็ดเพิ่นน่ะป๊าตู้
บ่ได้แม่นหาเห็ดไปปอกอันนี้แหละ
โอ้
มีอยู่หักข้าวลูก
โดยอ้าวคือผ้าแท้ผ้ามานี่บ่
ข้าวและข้าวมาหาเห็ดกินให้เพิ่นนี่แล้ว
เอ อ คือว่าแล้วสิเที่ยงแล้วเนาะแม่เนาะ
สิเที่ยงแต่ได้สิทันอยู่บ่ฮุบมาแน่ล่ะ
<laughs>
แม่ก็ปอกนำกันมา
อืม ได้หลายเติบอยู่เนาะ จนอยากเต็มกระซ้ำ
ก็ปอกออกก็สิพอแกงอยู่บ่วะ
<laughs>
ก็ใช้เขียนนะ
ใส่ใส่เหมือดเอาหาแนวเหมือดเอาแม่
ใช้เขียนนะ
เออใส่เขียดน้ำ
เขียนมาแต่ไสละบาดนี้
เขียดอันลุงเพิ่นไปอัน
ซื้อเอาเงิน
เยื่องกระหมูเพิ่น
โอ
คืนนี่แต่พอเพิ่น้ซื้อเอาน้ำมันเท้าอันน้อย
โดย
ไปแล้วก็
ปอกก็คือจังว่าง่ายๆเนาะตัดๆๆๆๆเดียวแล้ว
ได้หมูมันน่ะนี่ที่บ้าน
เออป้าหันแล้วก็ได้ ไปอัน นั่นเราก็จะไปหาเอาแล้วก็พามาลูกว่ะ
อืม
ดีว่าจะไปหาหน่อไม้โอ้ยกินเลยว่าแกงหน่อไม้ก็ได้
<laughs> แกงใส่กระดูกด้วยเนาะแม่เนาะ
อันนี้นะแกงใส่กระดูกคักได้
แซ่บได้นี่ โดย แซ่บเนี่ยอ้าวไก่คือกระตากแท้เนาะ <laughs> ลายติแม่
เอา หน้า
โอ้
แม่ว่าโอ้ยฉันสิกิน ไปเบิ่งเท่านั้นพ่อ
แซ่บได้แกงอันนี้นะ
ไปอัน เบิ่งมันแม่เฒ่านั่นแหละ
โดย
บ่ได้ไปหาเพิ่นจักเทื่อแต่ออกจากกันแล้วว่ะ
เออแม่อันเฒ่าน้องพามีน่ะบ่
โดย
อืม
ไปแล้วก็โอ้ยจะตกแสกๆแล้วก็ได้ กมปกกมโป้
<laughs>
โอ้เก่งเนาะอะไร
อยู่
โดย
เนาะ
แต่ว่าโอ้ย เฒ่าเอ้ยว่ะ เบิ่งลูกเบิ่งหลานมางานให้เด้อว่ะ
<laughs>
แห้งนี่เนาะ
โดยอาซั้นกระทั่งอันน่ะ ลูกก็สิอันน่ะขอโตวก่อนเนาะเพราะว่าให้ทางอันน่ะน้องเพิ่น เฮ็ดอันนี้แหละทุกคนเนาะเฮ็ดกับข้าวให้สร้างเดี๋ยวสิบ่ทันเนาะสบายดีเด้อทั้งมีตู้ทั้งน้อง <laughs> โดย
สบายดีลูก
โดยพ่อแม่พี่น้องอ่าทางสมุกตะวันก็สิได้ขอโตวจากน้องเพิ่นเนาะให้น้องเพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้สร้างเดี๋ยวสิบ่ทันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะถ้าว่าทางสมุกตะวันเว้าผิดพลาดประการใดทางสมุกตะวันก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี